สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟสค่ะ
วันนี้แม่กันจะพามากิน ปากน้ำค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ
น้องเฟสมีมะม่วงค่ะ
ลืมกรรไกร เอากรรไกรหน่อย แล้ว ข้าวเหนียว เสียงรถดัง น้ำจิ้มเปรี้ยว ปากน้ำค่ะ น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ ต้มยี่สิบนาทีนะ
อืม เออ
อร่อย
เหรอ
ต้มยี่สิบนาทีพอดีอร่อยสุดๆ เสียงรถดัง เสียงระเบิด ระเบิดภูเขา ช่วงนี้มะนาวแพงๆ ลูกใหญ่สิบลูกร้อยหกสิบ ลูกเล็กๆลูกละห้าบาท ทำไมมืดอ่ะ
แสง ปรับแสงมันต้องปรับแสง
ทำไมถึงดีมืด
ปรับแสง เดี๋ยวปรับเถอะ เอ้า เออทำไมมืดอะ
อากาศ แสงไม่พอ ฟ้าครึ้ม ปกติจะต้มแล้วเอามาทอด ทอดกรอบๆนั่งกินเล่นอร่อยโรยไอ้โรยรสดี อร่อย
นี่ไงมันรสดีจิ้มแบบ
อืม
ฮะ อืม อร่อย
อืม
เอออร่อยนะ
ตอนนี้ร้อนตูดมาก
หมูร้อนเท้า
ต้นผักโขม ต้นใหญ่มาก ปลูกเอาไว้เอาเมล็ด หวาน ข้างหลังต้นผักติ้ว ต้นใหญ่อะ วันนี้ฟ้าครึ้มเนาะ
อืม
ครึ้มตอนเย็น มะม่วงเขียวเสวย ของเฟส อันนี้ไม่เหนียว ต้มยี่สิบนาทีกำลังแบบเคี้ยวกรึบๆ อืมพอดีห้าโมงเย็น ลมเย็นเลย
อร่อย
แบบ
หืม
กำลังกิน เปื่อยเกินเดี๋ยวไม่อร่อย
แม่เหมือนมีคนเดินขึ้นมาหาเราได้ยินเสียงดังๆเมื่อกี้ เหมือนมีคน มาหา อืม
อร่อย
ก็มานั่ง
หนูนั่งกับพื้นกับแม่ดิ
ปัง นั่งไปนั่ง
บ้ากินอะไรอ่ะ ป๊าป๊ากินอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ของป๊าป๊า
แล้วของว่า
ปากน้ำอร่อย
เขียนไว้
เอาไหม
คืออะไร จริง
ตอนนี้ตูดสุกแล้วนะ ร้อน อร่อย
โอเค
กึดกึด อร่อยไม่เหนียวนะ เอาไหม
อืม ก็คือ 아, 말해서 말했다. 야, 나 말, 나 어.
เอาละค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันกับน้องเฟสได้ตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจพวกเราด้วยนะ